สวัสดียาม สวัสดียามเย็นค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
อืม <laughs>
แอบกินแตงเหรอคะ
กินแตง อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับบรรยากาศยามเย็นนะ ค่ำๆนะฮะอากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้เกษตรกล้วยยังอยู่สวนแตง อ่าแปลงสวนมะพร้าวเนาะ มีดที่เท่าไหร่ครับสาวแจ้ง
มีที่สิบค่ะ
มีดที่สิบนะครับมีดที่สิบเนาะ หลังจากช่วงเย็นนะครับก็มาสำรวจตรวจตา แปลงที่เก็บลูกอยู่นะครับตอนนี้ก็ ก็ถือว่าเก็บกันทุกวันนะสิบมีดต่อเนื่องมาแล้วนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ตอบสนองความต้องการของ ลูกค้าอืมหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าในช่วงปีใหม่ที่ยังไม่หยุดกันนะครับรับแขกรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเที่ยวพัทยากัน อ่ะก็วันนี้เกษตรกล้วยๆนะครับก็จะมา อ่าตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับสำหรับการทำแตงในช่วงฤดู หนาวบวกร้อน หนาวบวกร้อนนะครับต้องบอกว่าบวกร้อนเพราะว่า ในช่วงกลางคืนอาจจะอากาศเย็นหรือหนาวแต่กลางวันอากาศจะร้อนนะครับผมอ้าว <coughs> โทษที <coughs> มีคำถามจากพี่น้อง อ่าทางบ้านอะไรบ้างสาวแจ้นะครับ ตอนนี้ที่เป็นคำถามฮิตบ่อยๆนะครับที่ถามกันมาเยอะๆนะครับเราก็จะมาตอบให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เรื่องการใช้น้ำหมักค่ะ
เรื่องการใช้น้ำหมักอ๋อ
กับอายุของแตงกวาแต่ละ แต่ละช่วง
อ๋อเอา ไหนๆก็ถามกันเนาะว่าน้ำหมักที่เกษตรกล้วยๆที่ใช้นะครับเป็นน้ำหมักหลักหมื่นหรือน้ำหมักอินทรีย์จุลินทรีย์ฮิวมิก ของ อ่าของท่านอาจารย์พจน์ปัญญาวธรรม <coughs> สำลักแตงถือไมโครโฟนเอาแตงเป็นไมโครโฟนแล้วกันอ่าที่ น้ำหมักที่เกษตรกล้วยใช้นะครับคือในช่วงแต่ละช่วงของ เกษตรกล้วยนะช่วงนี้อ่ะพูดถึงช่วงนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเราอยู่บรรยากาศของช่วงการเก็บแตงมีดที่สิบ สิบอะไรอ่ะ สิบเอ็ดใช่ไหมวันนี้ สิบหรือสิบเอ็ดอ่ะสิบเอ็ดเนาะอ่าก็เราก็ยังได้เก็บแตงกันแบบต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอไม่สม่ำเสมอยอดก็สเต็ปไต่เป็นขั้นเป็นขั้นบันไดขึ้นนะครับก็ ก็ได้ผลผลิตเนาะตามที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับส่วนน้องแตงนะครับเป็นนี่เก็บทีหลังเขาเนาะอันนี้รุ่นนี้ไอ้ตัวนี้เก็บทีหลังมีที่สิบไอ้รุ่นพี่เป็นมีดที่สิบเอ็ดนะครับก็เกษตรก็จะแบ่งโซนในการดูแลก็คือจะปลูกเช้ากันหนึ่ง หนึ่งถึงสองวันนะครับถ้าว่าทุกครั้งทุกต้นทุกกอทุกแถวก็ทะลุค้างนะครับก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปนะครับ หยุดยอดไหม ก็ไม่ได้หยุดนะครับ เพราะว่าเกษตรกล้วยจะปล่อยให้วิวัฒนาการการเจริญเติบโตของน้องแตงในมีดต่างๆนั้นเจริญเติบโตงอกงอกงามไปตามช่วงอายุวัยเขานะครับ เพราะว่าเมื่อมีข้อตาเขาก็มียอด เมื่อมียอดเขาก็จะมี ดอก เมื่อมีดอกเขาก็จะมีผลผลิตนะครับ ผลผลิตก็ อ่าส่งผลส่งผลถึงลูกแตงที่เราจะได้นะครับผม ส่วนที่เกษตรกล้วยกล้วยใช้นะครับ ตั้งแต่น้องแตงลูกประมาณอ่า ประมาณเท่านี้แล้วกันอ่าสาวจะซูมให้พ่อแม่พี่น้องดูนะลูกนี้นะ อ่า ลูกแรกรุ่นแรกนะครับ เท่าปากกานะฮะเท่ากับลูกนี้ที่ปลายนิ้วเกษตรกล้วยอยู่นะครับผม อ่าเกษตรกล้วยจะใช้ น้ำหมักสูตรที่สองแล้วนะครับ น้ำหมักสูตรที่สองก็คือเป็นน้ำหมักอินทรีย์จุลินทรีย์ฮิวมิกประกอบไปด้วยธาตุอาหารที่บำรุงเรื่องดอกและผลนะครับ ก็จะทำให้อ่าดอกติดนะฮะจากที่เป็นดอกบานแบบนี้นะครับ ก็เป็นดอกขยายดอกติดแล้วก็เป็นผลผลิตให้เกษตรกล้วยได้เก็บนะเป็นเป็นแบบ
ทักทาย เอฟ ซี ที่เข้ามาทั้ง สิบห้า ท่านหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสิบห้าท่านแรกที่เข้ามาบรรยากาศยามเย็นแดดลมลมตกบางที่ก็อาจจะ มีแดดอยู่บางที่ก็อาจจะอึมครึมละนะครับ อย่างที่เกษตรกล้วยอยู่พัทยานี่ ก็ถือว่ากำลังดีเนาะสาวเจ้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ร้อนนะครับ ก็บรรยากาศดีลมดีนะครับ ไม่ร้อนก็เลยมาคุยกันแบบง่ายๆนะครับ สไตล์เกษตรกล้วยๆนะครับ ว่าการทำแตงนั้นเป็นเรื่องที่ยากนะครับ เป็นเรื่องที่ยากต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่ถ้าเราดูแลละเอียดนะครับ แล้วก็ เอาใจใส่เขาในทุกกระบวนการเนี่ยมันก็ไม่ยาก อย่างที่คิดนะครับผมอย่างเกษตรกล้วยตอนนี้ทุกวันนี้ทำแบบไม่ยาก เพราะว่าเกษตรกล้วยใช้ วิศวะทั้งสิบเจ็ด แผนกมาดูแลให้ นะครับ เรามีหน้าที่ หนึ่งเปิดน้ำเปิดปุ๋ยนะครับ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนทางใบ แล้วก็ปล่อยวิศวะไปทางใบบ้าง ปล่อยวิศวะไปทางดินบ้าง วิศวะที่กล่าวถึงนี่ก็คือทั้งสิบเจ็ดพดของกรมพัฒนาที่ดิน ปล่อย อ่าในระบบอ่า ปล่อยกับปุ๋ยทางดินอ่าปุ๋ยทางน้ำเนาะน้ำหยดแล้วก็ฉีดทางใบนะที่วิศวะที่เกษตรกล้วยแล้วเขาก็จะไปบริหารจัดการตามหน้าที่เขานะตั้งแต่พอดอที่หนึ่งเขาทำหน้าที่อะไรสองทำหน้าที่อะไรสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจนถึงพอดอที่สิบเจ็ดเนาะตอนนี้ ตอนนี้นะครับ <coughs> หน้าที่ของเกษตรกล้วยก็มีหน้าที่มาตรวจสอบว่า ความพร้อมของน้องแตงนะครับ ควรจะเพิ่มเติมอะไรบ้างขาดเหลืออะไรบ้างเราก็มาเติมเนาะส่วน น้ำหมักที่พ่อแม่พี่น้องถามถึงนะครับเกษตรกล้วยช่วงนี้นะครับที่แตงลูกเท่าเท่านี้นะเท่านี้เอามาใกล้ๆกล้องมาซูมใกล้ๆนะเท่านี้นะครับก็ประมาณเท่าปากกา เกษตรกล้วยจะใช้น้ำหมักสูตรสองละนะครับสูตรที่สองบวกสูตรที่สาม ต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะก็คือสูตรที่สองเราใช้ประมาณเจ็ดสิบซีซีถึงแปดสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรส่วนสูตรที่สามก็ใช้อยู่ที่ประมาณ อ่าถ้าเป็นช่วงความชื้นสูงนะโรคจัดนะครับเกษตรกล้วยก็ใช้อยู่ที่ใน อ่าเท่ากันนะแปดสิบต่อแปดสิบนะถ้าถ้า อ่าช่วงนี้เขาแข็งแรงแล้วก็ลดลงลดสุดที่สามลงก็เหลือแค่ห้าสิบซีซีนะก็ เพื่อความประหยัดให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกล้วยก็จะได้ใช้ อ่าน้อยลงนะครับแต่ทั้งไหนมีฝนตกมีความชื้นสูงอากาศอ่าสวิงนะครับก็จะใช้สูตรที่สามขยับเพิ่มมานะนี่ก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่เราปรับเปลี่ยนตามฤดูกาลตามอากาศของแต่ละวันเวลานะอันนี้อย่างนี้ท่านผู้ชมคงเห็นนะ จะแจ้งให้ดูพ่อแม่พี่น้องดูอันนี้เป็นช่วงอากาศร้อนทำไมอากาศร้อน เป็นไรสาวแจ้ว่าเป็นไร สีขาวสีขาวจุดจุดจุด อันนี้เป็นร่องรอยของลาน้ำค้างนะครับเนื่องจากเมื่อสี่วันที่แล้วอากาศแห้งจัดนะครับ แล้วก็ แดดร้อนจัดนะครับเกษตรกล้วยก็ให้น้ำในช่วงเช้าในช่วงกลางวันในช่วงเย็นนะครับ แล้วความชื้นมันสะสมนะครับความชื้นข้างล่างเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ข้างล่างแปลงในเกษตรกล้วยจะปูด้วยพลาสติกคลุมดินนะ ความชื้นจัดนะครับตอนคืนความชื้นก็ ดันมา เราต้นไม้ต้นแตงเราก็คายน้ำออกมานะครับทำให้เกิดความชื้นสูงเกิดเชื้อราเขาเรียกว่าราน้ำค้างนะครับ เกิดขึ้นกับใบนะฮะแต่อันนี้ เราใช้สูตรสามฉีดระงับอยู่แล้วนะครับสังเกตว่าจะมีรอย มันจะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ <laughs> เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมก็คือเป็นตามช่องตา ตาของเนื้อเยื่อของใบเนี่ยมาเป็นอันนี้ถ้าเป็นแล้วควบคุมอยู่มันจะเป็นสีขาวให้ท่านผู้ชมเห็นแต่เป็นแล้วควบคุมไม่อยู่นะครับมันจะเป็นรอยช้ำใต้ใบ นะฮะเป็นรอยช้ำสีเขียวเข้มเนี่ยใต้ใบ อันนั้นแปลว่าควบคุมไม่อยู่มันก็จะลุกลามไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้เป็นจังหวะในช่วงที่เกษตรกล้วยให้น้ำในช่วงอากาศร้อนจัดในช่วงช่วงสี่วันที่แล้วนะครับต่อเนื่องกันสองวันติดนะครับมันเกิดความชื้นสูงในช่วงที่เราให้น้ำช่วงเย็นนะครับมีโอกาสพลาดนะครับขนาดดูแลเทียวไร่ทิวคือมาดูแลอย่างเงี้ยโอกาสที่พลาดเกิดเชื้อราลาน้ำค้างเกิดได้นะเพราะว่า เชื้อรากลุ่มเชื้อรามาทั้งในทางอากาศอยู่ทั้งทางใต้ดินแล้วก็มาได้ทุกส่วนเลยนะกับความชื้นที่มันปลิวมาในช่วงลมพัดมาอย่างเงี้ยมันมีเชื้อราถ้ามันมีช่องว่างตรงไหนมันจัดการเราเลยฉะนั้นเกษตรกล้วยก็ต้องมีกลุ่มบาซิลลัสในน้ำหมักสูตรที่สามของอาจารย์พจน์คอยคุมไว้นะเว้นวันนี้เว้นวันฉีดนะฮะเว้นวันฉีดเว้นวันฉีดมันก็ทำให้เกิดการอยู่ นะไม่เกิดการการลุกลามนะมีบ้างนะครับแต่ใบข้างบนก็
อืม มีคนกด ไอ้
ครับผม
ฉลองให้ด้วย
ขอบคุณมากครับสำหรับกดอะไรนะ
นี่ไงอันนี้
กดหัวใจเหรอ
กดไอ้
ขอบคุณมากครับสำหรับ
สติกเกอร์
ส่งเป็นกำลังใจสติ๊กเกอร์นะครับผมก็ ก็ทำเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ประโยชน์จริงๆตอนนี้อยู่
อยากสอบถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะ
อ่าก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ครับก็ตอบตามสถานการณ์จริงตามสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราควบคุมอยู่ใบข้างบนก็จะปลอดภัยนะจะเขียวสดงดงามนะครับสุดปลายนิ้วมือเกษตรกล้วยๆแล้วนะครับโอเคเกษตรกล้วยสูงหนึ่งร้อยหกสิบถ้าเอื้อมปลายนิ้วมือนี่ก็ประมาณสองเมตรนะครับสองเมตรยี่สิบนะครับอันนี้ก็ถือว่าประมาณสุดปลายนิ้วมือเกษตรกล้วยแล้วนะครับไปจนตลอดแนวอ่ะสักแค่เทิร์นกล้องไปนะครับก็เห็นความสวยความงามของน้องแตงเกิดความชื่นใจอยู่นะครับก็อยากจะถ่ายทอดนะพลังงานบวกนะครับเกี่ยวกับที่เราได้ลงมือทำไปเนี่ย ว่าถ้าเราดูแลเขาดีนะครับ เขาก็ดูแลเราดีมาเช่นกันเราก็ต้อง อ่า win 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 ฉันให้เธอเธอให้ฉันฉันให้เธอเธอให้ฉันเนี่ยครับก็คือ win ต่อกันนะครับ วันนี้ที่มาเย็นเพราะว่าไปเพิ่งไปส่งแตงกวามานะกลับมาถึงก็มาให้น้ำอุ้ย เจ้าแจ๊ปิดสวิตช์หน่อยนะครับให้น้ำครบแล้วนะครับ ก็นี่ครับ การให้น้ำนี่ถ้าเผลอไม่ได้นะครับพลาด โอกาสพลาดมี พอความชื้นสูงมันปุ๊บเชื้อรามาเลยนะครับเพราะว่า เกษตรก็ต้องรักษาครับเพราะแต่ละข้อบางทีอย่างอย่างข้อตาเนี่ย น้องแตงมีสองดอก ถ้าเกษตรกล้วยไม่ดูแลเขา ดอกใดดอกหนึ่งก็หลุดนะฮะแล้วก็เสียดายโอกาสที่มันจะมาเนี่ย จากที่เราจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ได้หนึ่งลูกเนาะวันนี้เกษตรกล้วยได้สองลูกนะดอกลูกนี้ถึงบาน อ่ะก็ได้สองลูกในข้อตา อันนี้เป็นผืนเป็นผลประโยชน์ที่เราพึงควรรักษาไว้ นะพึงควรรักษาไว้ อ่าให้เก็บได้ทุกเม็ดนะครับเก็บได้ทุกเม็ด อืม ก็เดินไปดูแตงไปกินแตงไป อืม <laughs> คนปลูกแตงก็กินแตงนะพ่อแม่พี่น้อง อ่า นี่แหละก็ถือว่า อ่าเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องถามเกษตรกล้วยๆมาในแต่ละอย่างนะครับน้ำหมักช่วงนี้เกษตรกล้วยใช้สูตรสองบวกสูตรสามนะครับสูตรสอง หนึ่งอ่าต่อหนึ่งเป้นะครับต่อน้ำหนึ่ง ยี่สิบลิตรเนี่ยเกษตรกล้วยจะใช้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ซีซีนะครับ ขึ้นอยู่ความดกนะครับแล้วแล้วขึ้นอยู่กับ feedback ของน้องแตงที่จะรับได้นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ซีซี ถ้าเขารับได้เราก็ขยับเพิ่มนะครับเป็นหนึ่งร้อย ซีซีแต่ส่วนเรื่องโรคช่วงนี้เราคุมโรคอยู่นะครับอย่างราน้ำค้างเราคุมอยู่แล้วเนี่ย ก็ใส่แค่ห้าสิบ ซีซีในช่วงไหนที่มันเกิดปัญหามองใต้ใบแล้วมีการรอยช้ำเกิดขึ้นนะรอยช้ำจะนำพาให้ก่อให้เกิดราน้ำค้าง เราก็ขยับเพิ่มหน่อยนึงนะครับสูตรสามเป็นแปดสิบหรือร้อยแล้วก็เมื่อ น้องแตงหายชะงักนะสามารถชะงัก ลาน้ำค้างที่เกิดขึ้นนะครับจุดนี้เนี่ยนี่เราควบคุมได้อยู่นะครับชะงักแล้วหายแล้วแล้วก็หยุดไม่ใช่หยุดครับลดจำนวนให้น้อยลงนะครับเท่ากับว่าเราก็สามารถควบคุมเรื่องการใช้น้ำหมักนะครับลดปริมาณการใช้ให้น้อยหรือมากอันนี้ขึ้นอยู่กับเราที่เราสังเกตนะครับแต่ถ้าเราไม่สังเกตเลย เราก็ใส่เท่าเดิมตลอดมันก็ได้นะครับแต่ ถ้าเราควบคุมได้โอกาสลดต้นทุนนะครับมันก็จะเพิ่ม สร้างผลประโยชน์ให้กับเรามากขึ้นนะครับเกษตรกล้วยก็เอาไกด์ไลน์วิธีการเพราะว่า เกษตรไม่มีหน้าสุดท้ายไม่มีขีดเส้น ใต้ว่าต้องเท่านั้นต้องเท่านี้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงนะในปัจจุบันของแต่ละพื้นที่เนาะต้องบอกว่าในแต่ละพื้นที่นะครับอ่าเพราะว่าแต่ละพื้นที่อุณหภูมิไม่เหมือนกันความชื้นไม่เหมือนกันความร้อนไม่เหมือนกันเกษตรก็เลย มาแนะแนว guideline นะครับ จุดที่เราต้องมาดูแลแก้ไขปัญหา อย่างน้องแตงบานนะอย่างนี้เกือบบานเนาะพูดบานพรุ่งนี้วันนี้บานนี้วันนี้นะครับ อ่านี้ธาตุอาหารเราก็ต้องเตรียมละนะครับเราต้องเตรียมอะไรให้เขาหนึ่งนะครับเราต้องทำการแปลงเพศให้เขา นะ หรือถ้ามีผึ้งเยอะๆก็อาจจะอาจไปไม่ต้องใช้แปลงเพศแต่ถ้าเราเพื่อความชัวร์เราก็ต้องทำการแปลงเพศนะครับอ่าเพื่อความชัวร์นะฮะลูกก็จะได้ติดนะฮะติดแล้วนี่ติดแล้วลูกขยายแล้วเท่าปากกาแล้วนิ้วชี้แล้วละเนี่ยมันก็พร้อมเป็นผลผลิตให้กับเรานะถ้าเขาขยายนะมันก็จะเป็นส่วนสัดส่วนของการเจริญเติบโตไปเป็น ขั้นตอนเป็น step แบบนี้ครับอันนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นมะรืนนี้จะได้เก็บนะครับอันนี้ก็ถือว่านี่เรื่องราวการดูแลแตงนะครับของเกษตรกล้วยในแต่ละช่วงในแต่ละห้วงเวลามันจะแตกต่างกันไปนะครับเนี่ย ก็ อย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะมีคำถามถามมานะครับเราจะได้ตอบกันแบบ เต็มๆอ่ะสาวแจ้ เดี๋ยว อ่านมือกล้องเรามาแล้ว หวานเจี๊ยบ
ไม่มีคำถาม
ครับผม
พูดต่อไปเลยค่ะ
ส่วนอ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่มีคำถาม ส่วนเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับช่วงนี้นะครับยังเป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิต อย่างเกษตรก็เก็บมีดที่สิบเอ็ดแล้ว อย่างน้อยเราก็ต้องเก็บ ต่อเนื่องไปอีกก็สิบกว่ามีด ช่วงกลางคืนเรามาดูอีกทีหนึ่งเนาะ เอาไฟมาส่องดูว่ามีแมลงแมงอีนูนไหมนะครับ มี ตั๊กแตนไหม มี ศัตรูพืชตัวไหนที่มา จัดกับการกับเราเราก็ต้องมาสังเกตอีกทีเนาะแต่ความ แข็งแรงเรื่องโครงสร้างต้นรากใบอะตอนนี้ไม่น่าห่วง ไม่น่าห่วง ก็จะเป็นการห่วงเรื่องดูแลเรื่องอาหารให้เพียงพอ ความชื้นให้เพียงพอ น้ำให้เพียงพอนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเพียงเท่านี้ในในช่วงการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะฮะช่วงการเก็บเกี่ยวก็คือตั้งแต่แปลงอายุ สามสิบ วันจนถึงหยุดการเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็ดูแลเพียงเท่านี้พอนะครับ อันนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์ไลน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน ได้นะครับ พี่น้องหลายคนถามว่าดอกแตงสวยจังหอมไหมเกษตรกล้วยก็ยังไม่เคยดมหอมไหมสาวแจ๊
ไม่มีกลิ่นน่ะค่ะมันเป็นกลิ่นแตงกวา
เหรอ ก็ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มีกลิ่น
แต่ถ้าแตงกวาเนี่ยได้กลิ่นกลิ่นหอมกลิ่นหอมธรรมชาตินะก็คือเป็นหอมน้ำแตงกวานะครับก็หอมแบบแตงกวาทั่วไปนะครับ อ่ะก็ถือว่าเวลาอันเหมาะสมสมควรนะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็ถือว่ามา
มืดแล้ว
ตอบคำถามสำหรับพี่น้องสำหรับวันนี้นะวันที่
สรุปอีกครั้งนะคะ สูตร หนึ่ง แปลงอายุเท่าไรนะคะ
อ่า อ่าสรุปเนาะสรุปการใช้น้ำหมักแล้วกันนะพี่น้องถามกันมาสูตรหนึ่งเราจะใช้ตั้งแต่นะครับตั้งแต่แตง งอกจากเมล็ด มีกลีบใบเลี้ยงเป็นสีเขียวก็คือตั้งแต่วันที่สามการหยอดเม็ด ไปจนถึงแตงประมาณสามสิบวัน นะสามสิบวันก็จะมีดอกบานแล้วประมาณต้นหนึ่งประมาณสี่ ห้า หก ดอกนะฮะแล้วก็ หลังจากวันที่คาบเกี่ยวตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเนี่ยเราก็สามารถ ใช้สูตรสองเพื่อช่วยในการดูแลเรื่องดอก อ่าดอกที่บานแล้วแล้วก็ขยายเป็นผลผลิตให้เราได้เก็บในช่วงวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามเนี่ยอ่าก็สามารถใช้สองอันนี้ควบคู่กันแต่ที่สำคัญนะครับสูตรที่สามใช้ตั้งแต่การฉีดพ่นในการเตรียมดินแล้วแล้วก็การฉีดพ่นพร้อมกับ การให้อาหารทางใบนะของฮอร์โมนทางใบ ไปตลอดจนถึงหยุดเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับว่าสูตรสามตียาวตั้งแต่ ตั้งแต่เตรียมดินจนถึงหยุดเก็บเผยเกี่ยวผลผลิตส่วนสูตรหนึ่ง หนึ่งถึงสามสิบวันแรกส่วนสูตรสองนะครับดูแลดอกและผลก็ตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงหยุดเก็บเกี่ยวผลผลิตอันนี้ก็เป็นกระบวนการการ สรุปการใช้น้ำหมักหลักหมื่นหรือน้ำหมักอินทรีย์จุลินทรีย์ฮิวมิกทั้งสิบเจ็ดพอดอของท่านอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับ การเพิ่มปริมาณนี้เราดูตามความเหมาะสมว่าน้องแตงสามารถรับ กับน้ำหมักเราได้ประมาณไหนวันนี้เกษตรกล้วยต้องขอลาท่านชมทางบ้านไปก่อนนะครับถ้าท่านใดสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้วิธีการใช้ต้องการเอามาใช้ เบอร์เกษตรกล้วยศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สอง แปด เก้า สี่ หนึ่งนะครับศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สอง แปด เก้า สี่ หนึ่งนะครับอ่าทักกันมานะครับหรือเบอร์แอดมินนะสาวแจ้นะครับศูนย์ เก้า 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 สอง หก หก สาม เก้า เก้านะครับ ลาพ่อแม่พี่น้องทางบ้านไปก่อนแล้วเจอกับเกษตรกล้วยในช่วงต่อไปวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเกษตรกล้วยๆนะครับ อ่าเผลอแป๊บเดียวจะมืดละ
มืดแล้ว มืดแล้ว
หวานเจี๊ยบเลย
ดอกแตงบาน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปไลฟ์สดในวันนี้ของเกษตรกล้วยๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้เฮงๆร่ำๆรวยๆ ตลอดทั้งปี สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ
อืม